โดเรมี ไหนมันโดเรมีไหน โอ้ โดเรมีทำไงอ่ะ
This triangle has three sides.
อืม
เอ้ย
ไหนคะ
ไม่ใช่ อันนี้อย่างนี้
โอ้ ปิดอย่างนี้มันก็มีเสียงเลยเหรอลูก
ใช่
เนี่ยกดอย่างนี้มีเสียงไหม โอ
มี
้
เอาอีกเร็ว
ปิดแล้วก็มีเสียงอีกเหรอ ไม่รู้เลย เล่นไม่เป็นเลย <laughs> แล้วกดอย่างนี้กดยังไงลูก
มันไม่มีเสียง
ไม่มีเหรอ
Show me who.
<laughs> เปิดอมโอ้โห โอ้ โอ้